เรามี อันนี้ต้นกุหลาบนะคะต้นกุหลาบ กำลังงาม มีดอกไปแล้วตัดทิ้งอันนี้ กุหลาบเนี่ยปลูกไว้เกือบ2 ปีละ2 ปีแล้วนะคะกุหลาบเนี่ยปลูกพร้อมมาอยู่ที่บ้านนี่เลย ต้นกระบองเพชรเราก็ นี่ ออกดอกแล้ว ช่วยด้วยนะคะ นี่ค่ะได้มา 3-4 ต้น จัดมุมเมื่อวานเย็นจัดมุมสวน จัดมุมสวนหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ3 ต้นนะคะ บรรยากาศ ก็ไม่โล่ง กระบองเพชรต้นใหญ่ ตายหักตาย ต้นเล็ก นี่กำลัง ปลูก เดินชมสวยๆเชียว มุมนี้เป็นสวนแล้ว สวนเล็กๆแล้ว ที่เอาตัวนี้มากั้นเพราะว่า ตอนนั้นเราเลี้ยงแมวตัวเล็กๆแล้วไม่ให้แมวออกไปข้างนอกนะคะ หวีสวยเชียว หวีสวยเชียวกำลังบาน กำลังจะมีดอกตั้งหลายช่อ นะ หวีสวยเชียว หวีชมชมสวยเชียว นี่กุหลาบ ออกดอกมาหลายอันละตัดทิ้ง นะจะตัดมันจะไม่ให้มันเป็นกุหลาบเลื้อยตอนนั้นมันเป็นกุหลาบต้นนะดูดีๆมากลายมาเป็นกุหลาบเลื้อยได้ไง นะคะเดี๋ยวจะตัดให้มันต่ำ รอให้ดอกมันออกก่อน ดอกมันจะออกหรือเปล่า นะนี่ มันจะเหมือนจะเป็น รอให้ดอกมันออกก่อนนะคะ ให้ดอกมันออกแล้วเราค่อยตัดกิ่งให้มันสั้นให้มันต่ำลงให้มันเป็นกุหลาบพุ่ม มันจะเป็นหรือเปล่า อันนี้กระบองเพชรเรากำลังสวยเลี้ยงแล้วกำลังสวยเลย นี่จะพยายามเลี้ยงอีกนะคะ กระบองเพชรกำลังต้องพยายามเลี้ยง อันนี้กระบองเพชรกินได้นะ น่ารักเลย รดน้ำให้แล้วรอดตายแล้ว นะ เมื่อวานนี้เหี่ยวเฉาเชียววันนี้สดชื่นเลยได้น้ำรดน้ำละ นี่นะคะบรรยากาศ นี้ได้ต้น นางกวักมาต้นหนึ่ง อันนี้ได้ต้นนางกวักมาต้นหนึ่ง นี่เป็นสวนกับเต็มตัวแล้ว สวนต้นไม้กับเต็มตัวแล้ว นะคะยังขาดอีกหลายอย่าง อันนี้ต้นบัวเรานะคะ อันนี้บัวที่แรกอยู่ในกระถางเล็กตอนเนี้ย สดชื่นขึ้นมาละ อันนั้นเหนียวแน่นกันเชียว เนี่ยกำลังชูใบ นะคะอันนี้บัว เมื่อก่อนจะอยู่ตรงนั้นแหละตอนนี้เอามาย้ายมานะคะ